สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราพามาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อำเภอศรีเทพค่ะ วัดพระวรชายาทินัดดามาตุ เดิมชื่อวัดทุ่งเสนียงนะคะ เป็นวัดโบราณค่ะ สร้างเมื่อพศสองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด โดยเจ้าเมืองวิเชียรและเจ้าเมืองศรีเทพ ช่วยกันสร้างนะคะ ต่อมาเมื่อปี สองห้าหกศูนย์ พระองค์เจ้าโสมสวลีทรงรับวัดไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ พระราชทานนามใหม่ว่าวัดพระวรราชาทินัดดามาตุ ปัจจุบันวัดอยู่ที่ศรีเทพนะคะ อำเภอเมืองศรีเทพ มีเจดีย์สีขาวโดดเด่นนะคะ แล้วก็พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากมายค่ะ หลายองค์เลยนะคะ ลองมาเที่ยวมาชมกันค่ะ มี มีพระพุทธรูป แล้วก็มีพระพุทธศรีพุทธศรีเทพค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองศรีเทพนะคะ เรามาเที่ยวมาชมแล้วก็ถ่ายรูปกันไว้นะคะ มาขอพรด้วยค่ะ สวยงามมากๆ ลองมาดูกันนะคะ สวยจริงๆค่ะ ไว้คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ